สวัสดีนะคะ วันนี้เรารีวิวกันอีกแล้วนะคะ ขาสั้นผู้ชายค่ะ Men Denim Short ป้ายสิงโตนะคะ มารีวิวกันอีกเช่นเดิมค่ะ ตัดกันไม่รู้กี่กระสอบแล้วเนาะงานตัวนี้เนี่ย สวยทุกกระสอบจริงๆเลยพี่นะคะอ่ะไปเลยค่ะ รับรีวิวเราส่งให้ฟรีนะคะอ่ะ Dickies ค่ะ จัดไปนะคะ รีวิวส่งฟรีพี่รีวิวส่งฟรีนะคะ American Eagle นะ H&M ค่ะ Wrangler ไหมตัวเนี้ย Wrangler นะคะ Carpenter ด้วย ตัวนี้อะไรอ่ะ Dickies ออกอีกแล้ว อะไรอ่ะตัวเนี้ย Wrangler นะคะ
CK
CK ค่ะ โอ้โห Nautica งาน deadstock นะ ยี่ห้อออกเยอะมากนะคะ ตัวนี้อะไรเอ่ย Wrangler ค่ะ โอ้โหแฟชั่นสวยๆพี่ จี๊ดมากนะคะ
Wrangler
Wrangler นะคะโหยี่ห้ออย่างเยอะพี่ อะไรนะ
Gap
Gap นะคะ โอ้โห ยี่ห้อเยอะมาก
CK ค่ะ
CK แจ่มเหลือเกินนะ
ตัวนี้ Wrangler ค่ะ
Wrangler ค่ะ สุดสดสุดสด
Wrangler อะไรไม่เห็น
ป้ายหนังมองไม่เห็นอะเฮ้ยได้ทรง cargo เยอะนะ เป็น Carpenter อ่ะ หลายตัวเลยอ่ะ
ลีค่ะ
ลีนะคะ ขอด้านหลังด้วยนะ บางตัวที่มันเป็น Carpenter ให้ลูกค้าดูอ่ะ เออ นี่หูยสวยมากพี่ สวยมาก Fendi ค่ะ ตัวงานแบบงานขาดอะไรพวกนี้ไม่มีเลยนะพี่นะ
Wrangler ค่ะ
Wrangler โอ้โหสีเข้มๆพี่ American Eagle นะคะ Biker ค่ะ สุดๆนะ ลีมะ
ลีค่ะ
โอ้โห ลีป้ายหนังพี่ เม็กซิโกแน่นอนเลยตัวนี้นะ แจมค่ะ แจมนะคะ โอ้โห งานอย่างสวยพี่ รีวิวส่งฟรีนะพี่นะ Wrangler ป้ายหนังออกอีกแล้วค่ะ รีวิวปุ๊บส่งฟรีนะคะ รีวิวปุ๊บส่งฟรีค่ะ Wrangler ไหมเออ สวยมากเลยอะสีเข้มมากเลยอะโอ้ยนี่ก็สีเข้มมากเลย Wrangler Wrangler ตัวเนี้ย Wrangler เนี่ยอะไรอะ
Wrangler
Wrangler โอ้ย Wrangler เยอะว่ะ
ได้เยอะมาก
เนาะนี่ก็ Wrangler นะ ดูจากผ้าเอาอะน่าใช่ใช่ยี่ห้อออกเยอะอะพี่ สวยมากค่ะ สวยมากค่ะ รีวิวส่งฟรีนะคะ ส่วนใครอยากได้กระสอบลูกใหม่งานตัวนี้นะคะ พี่ก็สามารถแจ้งเข้ามาทางแชทส่วนตัวได้เลยนะคะ หรือใครอยากดูคลิปรีวิวเต็มนะคะ คลิปเต็มที่เราตัดกระสอบลูกนี้นะคะปูแปะลิงก์ไลฟ์สดเอาไว้ให้แล้วนะ พี่สามารถดูคลิปเต็ม ตัดกระสอบตั้งแต่ตัวแรกนะคะ ยันตัวสุดท้ายของกระสอบลูกนี้นะคะ พี่กดลิงก์ไลฟ์สดดูได้เลยนะ
ลีค่ะ
ลีนะจ๊ะ งามๆโอ้โห Biker อะไรนี่ อะไรนี่
แรงเลอร์
Wrangler โอ้โหเยอะว่ะเยอะ นี่ป้ายหนังนะ H&M ตัวนี้ H&M
นี่ดิกกี้
Dickies มาอีกแล้วอุ้ย Sonoma Fade ก็สวยนะ Wrangler โอ้ย Wrangler ได้เยอะมากเลยอ่ะ ยี่ห้อออกดีอ่ะ ราคาถูกด้วยนะ 4,000 ยังมีทอนอ่ะคิดดูดิ Wrangler ตัวเนี้ย Carpenter ด้วยนะ แจมแจมว่ะแจมแจมว่ะโอ้ยปลายขาเท่ว่ะ ตัวนี้อะไรน่าจะ Wrangler นะ Wrangler มะ ใช่ใช่ตัวนี้ก็ Wrangler Wrangler Biker โอ้ Wrangler เยอะ Dickies ได้หลายตัวด้วย สวย ๆ เลยอ่ะ Wrangler American Eagle สุดท้ายอะไร Wrangler มา รับลูกรีวิวส่งฟรีนะคะ รับลูกรีวิวส่งฟรี ส่วนใครอยากได้กระสอบลูกใหม่งานตัวนี้ทักแชทได้เลยนะพี่ งานสวยคุณภาพดีราคาถูกค่ะ ขายได้ทุกตัวนะคะ ยี่ห้อออกดีหัวออกดีดีนะคะ ไปแล้วสวัสดีค่ะ